เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เป็นเรื่องของทีมนะครับ ตอนนี้ผานผมไปแล้ว
เออ่
ผมแบบว่าตอนนี้ผมกลับมาโฟกัสเรื่องงาน แล้วก็ทำหน้าที่ของผมให้ดีต่อไปที่เหลือก็ให้ทีมจัดการ
นอยไหมนอยไหมพี่ไบร์ท
อืมไม่ไม่เออ
น้อย
ตอนเจอตอนนั้นอะ
ตอนเจอกระแสตอนนั้นนะไว้
แต่ดีแล้วแต่ผมโอเคแล้วครับหมายถึงว่า
แต่เดี๋ยว
เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนมันเป็น สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราก็ต้อง
บทพิสูจน์
มี ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม อ่า
อ่
เออทำให้เราแข็
ต่อๆไป
า
งขึ้นด้วยไหมแข็งแกร่งขึ้นด้วยไหมไบร์ท
ใช่ครับใช่ครับ ผมว่า
เดี๋ยวนะ
อะไรอย่างนั้นขอบคุณมากครับ
อ่า
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert
ของปีนี้คืออันนี้เป็นปีที่ 2 ที่เราร่วมงานกันกับช้าง Cold Brew Cool Club ครับแต่ว่าปีนี้ความพิเศษมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วปกติเราจะเป็นแบบเขาเรียกเป็นปีแห่งการ
ใช่ครับ
camping แต่ปีนี้เรามี the new activity the
ใช่
อ่า
new hobbies ที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเทรนด์มากๆเป็นอะไรครับพี่เฟย
เป็นกอล์ฟครับ
เออ
ซึ่งปีนี้ก็เป็นช้าง Cold Brew Cool Club present ครับเป็น
ค่ะ
ช้างคลับนะครับแชมเปี้ยนชิพ 2024
นี่
อืม
นะครับผมก็เรียกว่าคือเป็นการแข่งขันกอล์ฟที่สำหรับที่ไม่ใช่เป็นโปรแข่ง
เออ
อ่ะ
อืม
คือเป็นให้ทุกคนเนี่ยมาแข่งกันเพื่อชิงกันไปแบบไปตีกอล์ฟกันที่ไหหนานประเทศจีนนะครับ
ครับผม
เออ
ครับผมรางวัลใหญ่มากๆครับผม
ผมเป็น ใช่ใช่ใช่ซึ่งเดี๋ยวเฟยก็ไปตีด้วยใช่
เออซึ่งเฟยนี่เป็นโปร
Yeah
ไม่ใช่โปรครับก็ตีเล่น
<laughs>
ตีเล่นเหมือนกัน
ตีเล่นตีเล่น
เป็นงานสมัครเล่นเขาเรียกอะไรเป็นแบบแข่งแบบชิลๆ
เออ
ใช่ใช่
ไลฟ์สไตล์ cool ๆมามี
อ่า
ชิวๆ cool
แบบมาใช้เวลาร่วมกันมากกว่า ไม่ได้
เออใช้เวลาว่าง
ๆใช่
แบบจริงจังขนาดนั้นใช่ครับ
แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กม่ำ
คุกกี้
ใช่ครับ
ได้เออ
คุกหม่ำได้นะครับฮงๆได้อยู่ครับผม
อ่ะแล้วพี่ <laughs> แล้วพี่ไบร์ทอ่ะ
ครับ
เออจะเห็นบอกจะเข้าวง
พี่ไบร์ทเราไม่เคยจับไม้มาก่อนเลยอ่ะมาเข้าวงการนี้ทำไง
เนี่ยแต่ว่าวันนี้พอแบบเหมือนว่าได้เจอพี่ๆหลายๆคนที่ตีแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราเหมือนมี passion ขึ้นมานิดนึงที่รู้สึกว่าแบบน่าจะทำได้คือรู้สึกว่ากอล์ฟยากมากแต่พอได้คุยกับหลายๆคนที่ก็เพิ่งเริ่มตีเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเออน่าลองครับรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่
เออ เออ starter ก็ไม่ได้ยาก
ใช่เมื่อกี้ไบร์ทบอกแล้วครับว่าเดี๋ยวจะไปโรงเรียน
นี
ใช่ใช่
นี่จะไปโรงเรียน
่
หมายผมว่าเดี๋ยวจะลองแบบเริ่มหัดมือซ้ายก่อนด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
หมายถึงว่าใช่ครับหมายถึงว่าต่อเลยผมกลัวเดี๋ยวจะเป็นเร็วไปอะไรเงี้ยผม
แบบพัดมือเดียวเงี้ยเหรอ
ไป
เลย
เดี๋ยวมันเก่งเกิน
ใช่
ไปเก่ง
กลัวไหมกลัวมันจะข้ามหน้าข้ามตาไหมเฟยเขาเล่นมาก่อน
ก็เลยปล่อยให้เขาเล่นไปก่อน
นี่ ไปเก่งซะแล้วอ่ะเราอะ
เออ ไปเวโปรเลย
ครับผม ไม่แต่ผมก็ต่อให้เขาอยู่ว่าผมเพิ่งเจ็บมาใช่ก็เลย
อ่า
พัก
ต่อให้ก่อน
คือจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบเจ็บแข้งเจ็บแขน
ทีมเอ้ยเราทีมเดียวกันด้วยพี่จริงๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่อ๋อเออหวานเลยลืม
เออ
เราทีมเดียวกัน
ครับผม
ขิงกันเองทำไมวะ
ครับ
เหมือนกีฬากอล์ฟก็เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของดาราหลายๆคน
ใช
ใช่ใช่
เออ่
ปีนี้ก็เห็นว่าหลายๆคนก็แบบมาหัดเล่นกอล์ฟมาหัดเล่นกอล์ฟเฟยก็เพิ่งเริ่ม
อืม
เออ
ปีนี้ปีแรกแต่ว่าก็
ครับ
อืม
อืม
จริงจังมากอะไรเงี้ยครับก็
ครับ ทั้ง
มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่สนุกมากเลยเนาะนะครับ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วผมก็รู้สึกว่าปีนี้ของตัวช้าง
เออ
Cold Brew Cool Club เราไม่ได้ทำแค่แข่งในกรุงเทพนะครับเราแข่ง
ครับ
ค่ะ
ทุกภูมิภาคเลยก็คือให้โอกาสทุกๆคนในประเทศนี้ได้มาร่วมกันเลย
ครับ
เออ
ครับผม
เชิญชวนเชิญชวนนิดนึงค่ะพรีเซนเตอร์สองหนุ่ม
ครับก็อยากเชิญทุกคนครับไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นโปร
ได้ครับ
อืม
อืม
แค่อยากให้มาสนุกด้วยกันมาชิลด้วยกันมา cool ไปด้วยกันครับก็
ครับ
เต็มๆอีกรอบครับช้าง Cold Brew Cool Club present ช้างคลับ Championship 2024 ครับ
ครับวันนี้ถึงวันที่
เออ
31 พฤษภาคมครับผมก็ลงทะเบียนกันได้
ครับผม
ครับผมยังไงติดตามรายละเอียดแบบเพิ่มเติมที่ชัดเจนได้อีกทีที่เพจแฟนเพจ
เออ เออ
Facebook แฟนเพจ
เออเออ
Facebook แฟนเพจช้างโคบุคุครับ
นี
ครับผม
่แล้วคนไปตีจะได้เจอพี่เฟยพี่ไบร์ทไหมฮะ
ถ้าชนะแล้วไปไหหนานเจอแน่ครับ
นี
ถ้าพวก่เราถ้าเขาเอาพวกเราไปครับผม
ใช่ ไปเจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอนครับผม
เออ อ่ะถามอาการบาดเจ็บ
ขออนุญาตอัปเดตพี่เฟยหน่อย
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
เออ
เกิดอะไร
ปิ้น
เออ
ขึ้นกับ
สกีอะไร
เอ่อไปเล่นสโนว์บอร์ดมาครับที่
แขนที่เจ็บ
อ่า
อิตาลีครับ แล้วก็เนื่องจากเราซ่าไปหน่อยครับ
อืมอืม
ซ่าไปหน่อยแล้วก็ลงมาค่อนข้างเร็ว
อืม
เออ
ก็เลยกลิ้งก็เหมือนสะดุดแล้วก็กลิ้งหลายตลบ
เออ
อ่าฮะ
แล้วก็ไหลลงครับทำให้ไหปลาร้าหัก
หักแล้วตอนนี้คือมันดามหรือยังไง
ตอนนี้คือเฟยเพิ่งผ่าไปครับ
อ่า
เพิ่งผ่าแล้วก็มีเหล็กอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ่า
น็อต 9 ตัวครับตอนนี้
เฟยเออ เฟยแต่ตั้งแต่เราเล่น extreme มานี่เราบาดเจ็บเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมากครับ
ไม่ได้เข็ดเนาะ
ตอนที่โทรบอกแม่ <laughs> ตอนเราก็ไม่
ฮะอ๋อ
มันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นไลฟ์สไตล์
อ๋อไลฟ์สไตล์เราชอบเราชอบ
ตอนที่โทรบอกแม่ว่าแม่กระดูกหักแม่ก็บอกอืม
คือเฉยแล้วแม่นิ่งแล้วเออ
แค่นี้เลยแม่อืม
เออ
ชินแล้ว
แม่ชินไปแล้วแม่ชินไปแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็พักฟื้นแต่ว่าก็ยังทำงานได้ปกติ
เออ
แค่แบบยกของหนักไม่ได้
อ่า อย่างตีกอล์ฟหรือว่าเล่นกีฬาอะไรยังไงได้บ้าง
ตีกอล์ฟตอนนี้ตีไม่ได้เลยครับต้องรอกระดูกมันสมานก็น่าจะประมาณ2เดือนครับ
อ๋อ
มันต้องใช้เวลา
อ๋อ
ประมาณ2 เดือนครับประมาณ2 เดือน
2 เดือนเลยอืม
แล้วก่อนหน้านี้เห็นหนูเขาเรียกอะไรนะใส่ปลอกแขน
ใส่ปลอกแขนใช่จริง
อ่า
ๆ ก็ต้องใส่อยู่ครับ
อ่าฮะ
ใช่แต่กลัวชุดมันไม่เท่ก็เลยถอดไว้ก่อน
อ่า อ๋อติดเท่ซะก่อนอ่า
ใช่เตะเท่ ใช่เดี๋ยวคนมองว่าเอ้ยไอ้นี่มันสำออยหรือเปล่า
อ่า
ใช่ถ้าหมอ
ไม่แล้วรับผิดชอบงานรับผิดชอบงานไง
ครับขอโทษหมอด้วยครับ
เออ จริงๆเราจะเพลาๆลงบ้างไหมเฟยแบบว่ากีฬา
ครับ
extreme จะเพลาๆลงบ้างไหมเพราะว่าอายุก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
<laughs> ก็พยายามจะเล่น safe ขึ้นละกัน แต่ว่าก็เลิกให้เลิกเล่นกีฬา
อ่า
extreme เลยก็คงยังครับยัง
ไม่ได้เนาะ
อืม
ใช่
มันรักไปแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าก็มาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับมาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับ
เออ อ่า
Safe
อ่าพี่ไบร์ทละพี่ไบร์ท
ครับ
ครับ
เป็นไงฮะงานช่วงนี้
ผมมีครับช่วงทั้งไม่มีอะไรบาดเจ็บเลยครับทั้งตัว
เรา save ตัวเองดี
อืม
save ตัวเองดีตรง
เออ
เออ
สายแฟนของเราก็
อะไรนะถามว่าอะไรนะครับ
อ่า
งาน
อ่า
งานงาน
อ๋อครับ
งานอ่ะ
งาน
ก็ ถ้า เดือนหน้าครับเดือนหน้าผมจะมีอุ้ยนั่นไงเอาครับขอโทษครับ
นี่ เออ
เดือนหน้าผมจะมีภาพยนตร์ครับผมเข้าโรงวันที่ 25 เมษายนครับ Ter Forecast ครับผมสิน Ter Forecast ครับผมยังไงติดตามกันได้ครับผมใน
เออ
งาน
กับพี่
โรงภาพยนตร์
ก็ที่เล่นที่กับพี่ย่าใช่ไหม
ย่าใช่ไหม
กับพี่ย่าใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ของปีเดือนหน้า
ใช่ครับ ใช่เดือนหน้า 25 เมษายนในโรงภาพยนตร์ครับ
เออ เออนี่
แล้วก็เดี๋ยว
อืม
เออเห็นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราติดโหหนุ่มหนุ่มหล่อ
เออ
นะครับ
ระดับโลก
เออเออหลายปีแล้วนะที่ติดโผมาตลอดทุกปี
เออติดมาหลายๆปีหลายซีซั่นมาก
มันแน่นอนอยู่แล้วป่ะ
เขาก็
ราคานักร้อง
คนนู้นคนนี้ก็ชอบมาอวยผม
เออ
เนี่ย
ว่า
เออ
ครับ
จริงๆเป็นไงบ้างกับโผนี้แบบว่าทุกปีเลยไหมจะต้องติดเรื่องความเป็นคนหล่ออะไรเงี้ย
ก็จริงอะเนาะ อืม
ไม่แล้วผมว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ ขอบคุณครับ
เออ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรหมายถึงว่า
เออเออ
เหมือนคนเขาเรียกอะไรเหมือนแต่ละผมว่าเรื่องหน้าตามันเป็นเรื่อง taste แต่ละคนแหละก็ถ้า
อืม
นี่
เขาชอบก็ดีใจครับขอบคุณครับ
อืม
เออแล้วว่าตรงไหนเขาหล่อสุดเราเจอเขาเ
เออ
อะไรนะ
ห็นเขามารู้จัก
เออแบบเขาหล่อ
แอบจิ้นปะเนี่ยแอบจิ้นปะเนี่ย
มานานแล้วว่าไบร์ทเฟย
ชงหรือเปล่า
ปั้นข่าววะเนี่ย
ปั้นหรือเปล่า
ไบร์ทเฟยไง
เขาหล่อของเขาอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอ เออ
ใครเห็นก็รู้อยู่แล้วว่าเขาหล่อ
แล้วเราว่าตรงเสน่ห์ของไบร์ทอยู่ตรงไหนความหล่อ
เออ
ความเป็นตัวเองของเขาเนี่ย
เออ
<laughs> ติด
ตกใจ
เลย
ติดขัดแล้ว เขาความเป็นตัวเอง
เออ
นะครับเขารออยู่แล้ว
เออมีเสน่ห์เออ
นะครับผม ครับผม
แต่ว่าเราได้มาหลายปีเราต้องรักษามาตรฐานความหล่อตรงนี้ยังไงดีอะให้เราติดอันดับอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้ามาไม่แน่
เออเออ
ผมมีผลิตภัณฑ์
ลูกค้าเข้า
ครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนความหล่อของผมในทุกๆปีนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
นี่
เออเอาเส
อย่างนี้ครับ
แต่สายแฟร์ของเราก็ไม่ยิ่งหย่อนนะไบรท์เป็นไอดอลทางด้านแฟชั่นเหมือนกันเป็นไอคอนทางด้านแฟชั่นเหมือนกัน
ครับ ครับก็ตั้งใจครับตั้งใจทำทุกงานที่ได้รับเลยครับตอนนี้ก็ enjoy ทุก
อืม
part เลยครับทั้ง part การแสดง
อืม
part ดนตรี part แฟชั่น
อืม
part งานส่วนตัวเองก็ตามเลยตอนนี้รู้สึกว่าทุกๆอย่างผม happy แล้วก็สนุกกับการทำงานมากๆ
อืม
นี่ล่าสุดก็เป็น brand am ของราสเบอรี่เอเชียแปซิฟิกใช่ไหม
คนแรก
เบอร์เบอรี่
คนแรก
เบอร์เบอรี่
บูเบอรี่
เบอร์เบอรี่
เบอร์เบอรี่
เบอร์เบอรี่อ๋อ
เบอร์เบอรี่เบอร์เบอรี่
บูเบอรี่บูเบอรี่บูเบอรี่
เออ
ใช่จริงๆจริงๆของตัว Burberry เป็นGBA ให้เขาตั้งแต่จริงๆทำงานมาเกือบ2 ปีแล้วครับแล้วก็ยังปีนี้ก็
อืม
อืม
ยังทำด้วยกันต่อเรื่อยๆยังไงก็ติดตามได้
อ่าฮะ
อืม
อืม
อ่ะพักคอนเสิร์ต
โอเคเลย
หน่อยพี่บายค่ะสุดท้าย
ครับอ๋อใช่ปีหน้าไม่ปีหน้าโอ๊ยมั่วเดือนหน้าครับ
คิวงานเราเยอะไง
เดือนหน้าเดี๋ยวมี2คอนเสิร์ตเล่นที่ญี่ปุ่นครับผมก็1งานจะเล่นที่
นี่
P Arena ครับชื่องาน
อืม
เป็นของงานประกาศรางวัลของสถานีโทรทัศน์เกาหลีครับแล้วก็อีกงานหนึ่งเป็น
เออ
fan meeting ผมเองครับจัดที่โตเกียวครับ20 21
อ่า
เมษายนครับก็2งาน
เออ